สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา บริเวณนี้ก็ค่อนข้างจะรกทึบสักหน่อย ก็จะอุดมไปด้วย ป่าไผ่ ทั้งไผ่ป่าแล้วก็ไผ่ลวก อันนี้คือว่านเปาะหูเสือหรือว่าเปาะลาย บางคนก็เรียกเปาะนกคุ้ม อันนี้คือว่านบัวดิน หรือว่ากากหมากตาฤาษี อันนี้ก็เป็นพืชชนิดเบียนหรือว่ากาฝากครับ พืชเบียนนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4-5 ชนิดครับ มีกากหมากตาฤาษี ขนุนดิน กากหมากตาฤาษี ขนุนดิน โหราเท้าสุนัข หน่อพระสุธา แล้วก็ว่านบัวดินขาว อันนี้เป็นขนุนดิน ก็เป็นพืชเบียนเหมือนกัน มีสรรพคุณแบบเดียวกัน คือรักษาโรคหืดหอบได้ รักษาโรคหูน้ำหนวกได้ อันนี้ดีครับ ต้นใหญ่กอใหญ่เลยครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นขนุนดินที่ว่า แก่มากแล้วครับ อันนี้เขาจะมียวง เง่าหรือว่าก้อนอยู่ใต้ดินครับภายในก้อนเนี้ย มันจะมีสารอยู่ชนิดหนึ่งเขาจะสกัดเอาไปรักษาเกี่ยวกับ อาการโรคหืดหอบได้ บางข้อมูลบอกว่าเอาไป ตากแห้งแล้วก็ฝนกับน้ำฝน หยอดรักษาโรคหูน้ำหนวกได้ครับ ครับก็เข้ามาเที่ยวป่ามาพบมาเจอก็ บันทึกเป็นคลิปวิดีโอนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชม พร้อมๆกันครับสำหรับท่านที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของป่าไม้ต้นไม้ แล้วก็พืชพันธุ์ต่างๆที่มีอยู่ในป่า ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ